สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะฮะเราจะมาทำนะครับระบบสร้างกำแพงนะครับหรือที่จะไปต่อยอดเป็นระบบสร้างบ้านนะครับนี่นะฮะเนี่ยนะครับเหมือนในเกม Ark นะครับหรือว่าเป็นเกม Survival นะครับเอาชีวิตรอดที่เราสร้างบ้านหาทรัพยากรมาคราฟของอะไรได้แบบนั้นเลยนะฮะในวันนี้นะครับจะเป็นระบบแบบ basic ก่อนนะครับ เป็นแบบว่าที่เราสร้างหน้าต่าง GUI ขึ้นมาแล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกนะครับว่าเราอยากจะสร้างอะไรนะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกออกมาสร้างได้นะครับโดยมันไม่ได้แบบวางเลยนะฮะคือมันสามารถเลือกที่ที่เราจะวางแล้วก็สามารถหมุนได้นะครับโดยมีระบบที่มันจะสามารถตรวจสอบได้ด้วยนะฮะว่าตรงที่เราวางเนี่ยมันสามารถวางได้ไหมนะครับแบบนั้นเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับในช่วงการเขียนโค้ดนะผมจะมีเป็นการกระโดดข้ามไปนิดนึงนะเพราะว่าผมแบบไม่อยากให้ทุกคนรอเสียเวลานะตอนที่ผมแบบทดลองเขียนหรือว่าแบบว่ารอนานอะไรอย่างนี้นะครับเอาล่ะเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับอันดับแรกนะเราสร้าง part ขึ้นมานะครับจำนวน2อันนะครับอันแรกก่อนนะอันแรกเนี่ยผมจะใส่สีให้มันเป็นไม้นะครับเป็นเหมือนกำแพงไม้นะครับ นี่นะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากทำเป็นวัสดุแบบอื่นรูปทรงอื่นก็คือ เปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเราตั้งชื่อมันนะครับอันแรกเราจะตั้งว่า wood wall นะครับหรือคือกำแพงไม้นะครับ ทีนี้นะครับผมทำการ duplicate นะกด Ctrl D นะครับ คัดลอกออกมาอีกอันนึงนะครับอันนี้เราจะทำเป็นกำแพงหินนะฮะแล้วก็ใส่เป็นสีเทาแล้วก็ใส่ material หินลงไปนะครับ ตรงนี้นะฮะเราจะตั้งชื่อว่า stone wall นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาทั้งสองสิ่งนี้ไปไว้ใน Replicant Storage นะแต่ว่าเราต้องไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับเรามากดบวกโฟลเดอร์เข้าไปนะครับใน Replicant Storage นะครับ นี่ครับเราก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับชื่อโฟลเดอร์เราจะตั้งว่า structure นะครับ แบบว่าแปลว่าสิ่งก่อสร้างอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่นะฮะเราก็ทำการเลือกทั้ง2ตัวนะครับ wood wall กับ stone wall นะครับลากเข้าไปไว้ใน structure นะครับ ที่อยู่ใน Replicant Storage นะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้มันอยู่กับที่นะครับเราก็ต้องปัก anchor ไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว part 2 part นี้นะครับเพื่อที่เวลาเราสร้างมามันจะได้ไม่ล้มนะฮะ ทีนี้นะครับเราเลื่อนลงมาที่ Starter GUI นะครับแล้วมาบวก Screen GUI ลงไปนะครับคือเราจะทำหน้าต่างเอาไว้เลือกของแล้วนะครับเราตั้งชื่อว่า Main GUI นะครับจากนั้นเรามาบวกเจ้าตัว Scrolling Frame นะครับเข้าไปไว้ในตัว Main GUI เรานะครับนี่นะฮะ Scrolling Frame นะครับ เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณสมบัติของมันก็คือมันจะเป็นหน้าเล็กๆแต่ว่าเราสามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ยมันจะมีตัว scrolling ให้เราเลื่อนตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับผมจะให้เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ถ้ามันเป็นโปร่งใสนิดนึงนะครับ นี่นะครับเพื่อความสวยงามนะดู modern นิดนึงแล้วก็สีเส้นกรอบนะครับผมใส่เป็นสีขาวนะฮะ นี่นะฮะโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนชื่อเจ้าตัว scrolling frame นะครับหรือเราจะตั้งชื่อมันว่า structure frame นะฮะ นี่นะครับ จากนั้นเราจะมาบวก text button เข้าไปให้มันนะฮะ ก็คือเป็นปุ่มกดนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแหละนะฮะ เราตั้งชื่อนะครับ ตามชื่อที่เราไปไว้ใน structure ใน Replicant Storage เลยนะฮะ ปุ่มแรกเราจะสร้างเป็นปุ่ม wood wall นะฮะ คือเมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราจะเรียกเจ้าตัวกำแพงไม้ออกมานะครับ เราไปติ๊ก text scale นะครับใน property ของ text button นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้มันสวยงามนะ ตรงนี้ก็คือแล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ นี่นะฮะ จัดหน้านิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ text button ตัวแรกนะเป็น wood wall นะครับ จะได้ไม่งงนะ จากนั้นผมจะทำการ Ctrl D นะครับ duplicate ออกมานะฮะ นี่นะครับ คัดลอกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น stone wall นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ในตัว text button นะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็น stone wall เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ชื่อต้องเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ เราจะมาเขียน Script กันนะครับ เรามาบวก Script เข้าไปใน main GUI นะฮะ เป็น local script นะครับ ซึ่งมันจะทำงานกับฝั่งผู้เล่นนะครับ หรือฝั่ง client นะ จากนั้นเรามาเปลี่ยนชื่อ Script นะครับ ซึ่ง Script นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับที่ในคำอธิบายใต้คลิปนะ เพื่อนๆไปคัดลอกเลยก็ได้นะครับ เนี่ยตั้งชื่อว่า StructureHandler นะครับอ๋อแล้วก็นะครับเราอย่าลืมมาเพิ่มนะครับ เจ้าตัว remote function นะครับ เพิ่มเข้าไปใน Replicant Storage ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เอาไว้ทำการสั่งรีโมทนะครับ จากฝั่ง Client ไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่นะฮะเราตั้งชื่อว่า Place Structure นะครับทีนี้เรากลับมาเขียน Script กันต่อนะครับ ที่เป็น local script ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Script นี้นะครับผมใช้ต้นแบบนะครับมาจากช่อง Dev King นะครับซึ่งในระหว่างที่ผมเขียนเนี่ยนะครับ มันก็มีทั้งเขียนตกเขียนผิดบ้างนะฮะทำให้บางทีผมก็ต้องกลับมาแก้นะ แล้วทีเนี้ยคลิปที่อัดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เพื่อนรำคาญนะ ถ้าเกิดว่าจะพิมพ์ตามผมเลยนะครับ เพราะบางทีผมพิมพ์ไปแล้วผ่านไปแล้วเป็น 10 บรรทัดแล้วค่อยกลับมาแก้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ โดยการที่เอา Script ตัวที่สมบูรณ์แล้วนะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ Copy เอาไปวางไว้ในเกมเพื่อนๆได้เลยนะครับ โดยผมจะเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ Script มันจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับตัวแรกจะเป็น StructureHandler ก็คือ Script ตัวนี้นะครับ ที่ทำงานในฝั่งของ Client หรือ Local Script นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเอามาได้เลยนะครับ โดย Script ตัวนี้นะครับก็จะทำงานในส่วนของที่ว่าจะทำการ generate นะครับ เจ้าตัว brick ที่จะเป็นตัวเขียวๆอย่างนี้เพื่อนๆเห็นตอนต้นคลิปนะครับ เป็นตัวที่ไว้แบบว่ากะระยะก่อนนะว่าเราจะวางเจ้าตัว part ที่เราเลือกไว้ตรงไหนนะครับแล้วมันก็สามารถกำหนด distance นะครับหรือว่าระยะห่างจากตัวเราด้วยนะ แบบว่าไม่ใช่ว่าเราสามารถวางได้ทั้ง map ไม่ใช่นะครับ มันจะมีระยะห่างอยู่ ถ้าอยากใกล้ขึ้นก็ไปแก้ตรง distance ได้เหมือนกันนะครับ Script สำหรับฝั่ง client ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการกดปุ่มตัว R นะ เอาไว้ rotate นะครับ ก็คือเอาไว้หมุนนะครับหมุนเจ้าตัวกำแพงที่เราจะวางนั่นแหละนะครับ ถ้ากด R ก็จะหมุนนะครับซึ่ง ในการเขียน Script เนี่ยก็มีหลายจุดนะที่บางทีผมพิมพ์ตกไปมันก็ต้องกลับไปแก้เนาะแต่ถ้าเป็น Script ที่ผมเอาไปวางไว้ใต้คลิปแล้วเนี่ยคือ Script ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เพื่อนๆเอาไปวางได้เลย ถ้าเกิดว่าพิมพ์ชื่อ part ตามผมก็คือสามารถจัดการได้เลยนะครับนี่นะฮะ เจ้าตัว StructureHandler นะคือ Script ตัวนี้นะครับ ทีนี้มี Script อีกตัวหนึ่งนะครับ เราไปเพิ่มไว้ในนะครับ Server Script Service นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราบวก Script ขึ้นมานะครับ เป็น Script เฉยๆนะ ที่จะทำงานฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า RemoteHandler นะครับ ก็คือเป็นรีโมทนะครับที่มันยิงไปที่เจ้าตัว Page Structure นะที่เป็นตัว remote function นั่นแหละนะครับ โดยเจ้าตัวรีโมทตัวนี้นะครับก็คือเป็นการ เหมือนกับแบบว่าเวลาที่ฝั่ง Client หรือว่าผู้เล่นนะครับทำการวางเจ้าตัว part แล้วนะครับ มันก็จะทำให้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับสั่งทำการโคลนนะครับ part ที่เราเลือกนะครับออกมาวางไว้บน map นะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมองเห็น part ที่เราสร้างได้นะครับมันก็จะแบบเหมาะกับเกมออนไลน์เนาะนะครับ ซึ่งต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าคำสั่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยบางอันผมก็ยังแบบไม่เข้าใจนะฮะอันนี้ก็แบบโอ้คุณเดฟคิงเขาเก่งจริงๆอ่ะนะครับเขาเขียนได้เองเลย อันนี้คือยังเป็นขั้นตอนที่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับนี่เห็นไหมคือยังกด R หมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็วางไม่ได้ด้วยนะครับ ก็กลับไปตรวจเช็คนะครับ ก็ปรากฏว่าอ๋อมันมีบางคำสั่งนะที่ผมใส่ตัวแปรผิดนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยครับตกไปคำสองคำนะครับเนี่ยอันนี้คือสามารถหมุนได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังวางไม่ได้อยู่ดีนะ ทีนี้เราก็เลยก็ต้องกลับไปแก้ Script อีกกันอีกรอบนะครับ ก็ไปดูก็พิมพ์คำตกนะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละนะครับ นะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า part ของเรานะที่อยู่ใน Location Storage ต้องปัก anchor ไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะแบบเอียงกระเทเล่เลยนะ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะเราเลือก wood wall มาวางนะครับ นี่เลือก stone wall มาวางนะครับ สามารถหมุนเจ้าตัวเป็นเหมือนเรดาร์นะที่ทำให้เราแบบกะระยะการเลือกได้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ นี่คือระดับ basic นะหลังจากนี้เพื่อนๆก็อาจจะเอาไปต่อยอดได้นะครับทำเป็นเกมแนวแบบ Survivor สร้างบ้านอะไรเงี้ย หรือต้องไป craft ของทำการตรวจเช็ค value ก่อนว่าต้องมีทรัพยากรอะไรประมาณนั้นนะฮะ เอาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะขอลาไปแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะ จะนำ Script นี้ไปต่อยอดให้เป็นประโยชน์หรือไว้ใส่กับ map ตัวเองเนี่ยได้เลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ ไปกันเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ